อ๋อซื้อมากินคนเดียวเนาะ
สวัสดีครับพี่ดา
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงครับช่วง
ก็ ปกติครับแต่สภาพ อาการบาดเจ็บมันรบกวนรุมเร้า
เจ็บเข่า
เจ็บใจมากกว่า
<laughs> มาแล้วมาแล้วเบามาแล้วหนึ่งดอก
เจ็บใจกับเอกลักษณ์มาก
ทำไมฮะ
บอกไปกินข้าวกับไอ้สรายุทธ ไปนั่งไปสักพักไปนั่งซดชาบู
สุดท้าย วันไหนครับวันไหนเนี่ย
วันนี้
โอ้โห คำว่าชวน
ไม่มี ไม่มีในไม่มีกับคำว่าเอกลักษณ์
อืมคำว่าชวนเนี่ยนะ
คำว่าชวน
โอ้
ไม่มีไม่มีเพื่อน
อืม
เอ เฟซบุ๊กมันยังมี add เพื่อนนะ
<laughs> add friend ใช่ไหม
add เพื่อนอ่ะ
เออ
เปล่าๆไม่มีแล้วอันอย่างเดียว
unfriend อย่างเดียวเลยช่วงนี้โอ้
unfriend แล้วบอกว่าเป็นคนในนี้นะเริ่มเป็นคนดีตั้งแต่บวชออกมาเนี่ย
อืม
ไปหมดแล้ว ความดีที่พระ ให้ออกมาเนี่ย ศาสนาให้ออกมาไม่มีแล้ว ศีลศีลศีลข้อสามเคยท่องไหม อืม ปานานะ <laughs> ปลาบ่อ
โอ้หลายดอกเลยนะ <laughs> เกมนัดอุ่นเครื่อง
ก็เดี๋ยวกำลังติดต่ออยู่ครับไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า ภายในอาทิตย์นี้แหละ จะได้ให้คณะครูมีงานทำ จะได้มีงานทำ อย่างน้อยก็ได้ตัดหญ้า
มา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 เยือนใช่ไหมครับ
ครับจะได้อย่างน้อยก็ได้ตัดหญ้าหรือ ทำสนาม ช่วยๆกัน ปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียน ให้ของเราน่าอยู่
คุณครู
ใจดีทุกคน เด็กๆอ่ะ
ได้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 ยินข่าวว่าครูครูโรงเรียนนี้มีแต่คนที่สวยไหมฮะ
ก็ไม่รู้ครับนี่ผมไม่รู้
ไม่ เออ
อันนี้ไม่รู้ต้องถามเอกลักษณ์ครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ เอเรื่องเรื่องครูผู้หญิงนี่ต้องถามเอกลักษณ์นะ เพราะผมไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเพราะว่า ครอบครัวมาอันดับหนึ่ง
อืมสำหรับ
อย่าอย่าผมอย่าผมอย่าอย่าผมไปยุ่งกับเรื่องวงจรอย่างนี้ไม่เอา
เออไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ต้องต้องเอกลักษณ์คนเดียว
เอาเป็นว่าโค้ชดานี่เป็นคนรักลูกรักเมีย
ครับ
อืม
เอกลักษณ์นี่เขาไม่รู้อ่ะ
อ่า
เอกลักษณ์เขาก็เป็นคนดีนะ แต่ดีเป็นบางวัน
ตั้งแต่เขาบวชออกมาศึกนี้เป็นไงบ้าง
ว่า ร้องได้คำเดียวว่าว่า
<laughs> ดีมาก โอ้โห
ไม่ต้องพูด บอกได้คำเดียวว่าไม่ต้องแบบไม่ได้เสียงการร้องกล้ากล้ากล้าเลย
แต่คนนี้เขาดีสม่ำเสมอนะครับเนี่ย ใช่ไหม
กล้ากล้ากล้า สุดยอดอะ เดี๋ยวนี้ดีดีขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้เป็นคน รักต้นมงต้นไม้เออปลูกต้นไม้
เออลงสตอลงสตอรี่
เราจะตาลงตอนนี้ต้องมีต้นไม้เปล่านะ เย็นๆจับกลุ่มกินเหล้า
อ้าว
ต้นไม้ ไม่ได้จิบกาแฟกินดูต้นไม้นะ
ไม่เห็นกินกาแฟสักวันเลยเขาบอกเขาบอกมุมมุมนั่งกินกาแฟ
มุมมุมนั่งกินกาแฟ
เออ
ไม่เห็นนั่งกินกาแฟสักวันเลย
ผมนั่งกินกาแฟคือต้องมีพวกต้นไม้พวกอะไรใช่ไหมเออดอกไม้สวยๆ
ใช่ เสื้อเสื้อเสื้อฝากติดตามเสื้อด้วยนะครับ ใครจะติดตามก็ติดตาม ผมไม่ติดตาม